โอเคนะครับสอนวิธีการรับเงินฟรีนะครับเข้า True Money Wallet วันละ 200 บาทเลยนะครับก็เป็นแอปหาเงินมาใหม่นะเพียงแค่เราดาวน์โหลดมานะตัวนี้สามารถทำเงินได้แล้วการเล่นเกมก็จะเป็นการที่เราเลื่อนซ้ายขวาประมาณนี้เลยนะครับซึ่งการเล่นการทำงานประมาณนี้เล่นตาหนึ่งเนี่ยจะได้รับเงินเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้ยังไม่ทำการดาวน์โหลดแอปตัวนี้สามารถดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งแอปได้ตามผมเลยนะครับซึ่งสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับก็จะมีคำว่าลิงก์ดาวน์โหลดเนาะกดไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับ หลังจากที่กดเข้ามานะครับมันก็จะพาเพื่อนๆนะครับเด้งเข้าไปหน้าต่างเมนูการติดตั้งในขณะนี้เนาะกดติดตั้งในขณะนี้ไปนะครับ เราก็มาติดตั้งในส่วนตัวแอปอะไรให้เรียบร้อยนะครับติดตั้งเสร็จแล้วก็กดเปิดได้เลยนะครับหลังจากที่เรากดเปิดในส่วนตัวแอปมานะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทำการเลือกในส่วนการลงทะเบียนนะครับตัวนี้ก็เลือกลงทะเบียนได้ด้วย Facebook หรือว่า Gmail นะครับหรือว่า Google เนาะแล้วแต่เราสะดวกเลยนะครับลงทะเบียนเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นหน้าต่างหน้าแรกประมาณนี้นะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างหน้าแรกประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะได้เงินฟรี 30 บาทนะครับก็จะมีมุมบนขวาตรงรูปคนนะครับ30นะกดเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่รหัสที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับนำไปกรอกได้ ซึ่งการกรอกจะได้รับในส่วนของเงินฟรี 30 บาทนะครับจะเป็นรหัสของใครก็ได้นะครับจะเป็นของเพื่อนหรือของผมก็ได้เนาะก็จะขึ้นให้ตรงหน้าจอเลยนะครับก็จะเป็นรหัสเชิญตัวนี้เลยเนาะ ในส่วนของใครที่กรอกเสร็จนะครับก็อย่าลืมมาทำการเล่นได้เลยเนาะซึ่งการเล่นการทำงานอย่างที่ผมบอกเลยนะว่าจะเป็นการที่เราเลื่อนหน้าจอซ้ายขวานะครับกำจัดในส่วนของศัตรูประมาณนี้เนาะก็คือ การเล่นการทำงานง่ายๆประมาณนี้นะครับสามารถทำเงินได้จริงๆเนาะนี่ก็เล่นไปแบบเพลินๆได้นะครับตอนนี้ผมเลเวล58แล้วนะครับก็สามารถถอนเงินได้เนาะนี่ก็ เล่นไปนะครับก็คือเล่นเพลินๆได้เลยนะในส่วนของแอปนี้เกมนี้นะครับเล่นตาหนึ่งจะได้เงินเยอะมากๆนะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าได้ตาหนึ่งมันจะได้เงินเท่าไหร่นะแล้วก็เหรียญเท่าไหร่นะซึ่งเหรียญตรงเนี้ยก็สามารถนำไปแลกเป็นเงินนะครับเข้าในส่วน True Money Wallet ได้นะสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนะแล้วได้รับเงินแอปนี้ผมก็เลยได้ว่าแนะนำนะเป็นแอปที่มาใหม่เนาะมาแรงมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นก็รีบคลิกลิงก์ใต้คลิปมาร่วมเล่นร่วมดาวน์โหลดกันได้เลยเนาะ นี่ก็เล่นประมาณนี้เล่นเสร็จผมแนะนำให้ดูโฆษณาทุกครั้งนะเพราะว่าตัวนี้เราจะได้เหรียญนับคูณ5เนาะก็คือจะได้เงินเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นก็ลองเข้ามาเล่นกันดูนะในสองแอปนี้นะ น่าจะผ่านแล้วนะในสองด่านนี้นะ เล่นเสร็จนะผมแนะนำให้ดูตรงคูณ5นะจะได้ประมาณ 3,000 เหรียญนะแล้วก็เงินอีก 3 บาทนะ3,000 เหรียญนะตีเป็นเงินประมาณกี่บาทเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูแล้วกันนะ3,000 เหรียญนะตีเป็นเงินประมาณ 10 บาทเลยนะก็คือนี่สามารถแลกได้นะครับเราต้องอัพให้เป็น max ก่อนนะตอนนี้ผมเป็น max อันนึงแล้วนะครับแต่ตัวเนี้ยเราต้องอัพให้เป็น max ก็คือเลเวล10 ด้านล่างด้วยนะเพื่อที่จะนะครับถอนใน2เหรียญนะครับซึ่งเหรียญที่เราได้จากการเล่นเกมนะตาหนึ่งเนี่ยจะได้เยอะมากๆนะตาละประมาณ 3,000 เหรียญหรือว่าถ้ามีภารกิจเพิ่มเติมมาอีกนะครับก็จะได้ประมาณตาละ 6,000 ถึง 7,000 เหรียญเลยนะครับตัวนี้นะครับเราเล่นตาหนึ่งก็สามารถถอนได้แล้วเนาะก็อัพให้มันเป็นเลเวล20นะครับแล้วก็เลเวล10เนาะเพื่อที่จะถอนในส่วนของเงินนะครับสีฟ้าหรือว่าเป็นเงินตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราก็สามารถมาเล่นได้เพลินๆรัวๆได้เลยนะครับในส่วนของเกมนี้ก็คือการทำงานหลักๆมีเป็น จะเป็นการเล่นเกมซะเป็นส่วนใหญ่นะก็จะประมาณนี้ส่วนใครที่อยากจะ ได้เงินเพิ่มเติมนะครับตรงธนบัตรสีแดงนะตัวนี้ก็ไปทำภารกิจเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ในส่วนการถอนเดี๋ยวผมจะพูดถึงในส่วนของวิธีการถอนเงินด้วยนะแล้วก็ถอนยังไงนะกรอกเบอร์ True Money Wallet ยังไงนะเดี๋ยวคลิปนี้จะสอนให้แล้วกันเนาะ นี่การเล่นก็ประมาณนี้เลยนะครับก็เลื่อนซ้ายขวาประมาณนี้เลยนะครับเล่นไม่ได้ยากนะอ่ะผ่านแล้วนะ นี่ตานี้แป๊บเดียวนะ อยู่รอดครบ30ตัวได้นะครับ เล่นเสร็จผมแนะนำให้ดูตรงคูณ5นะจะได้ประมาณ 3,000 เหรียญแล้วก็เงินอีก3บาทนะครับทุกครั้งเลยเนาะมันก็จะเพิ่มมาให้เราเพิ่มมาให้เรานะครับตอนนี้ผมเก็บสะสมได้ 5,000 กว่าเหรียญแล้วเนาะวิธีการถอนนะครับในส่วนของแบงค์สีแดงตัวนี้นะครับเราต้องไปทำภารกิจเนาะโดยการชวนเพื่อนนะครับย้ำว่าจะเป็นการชวนเพื่อนเนาะใครที่ทำไม่ได้นะครับตัวนี้จะไม่สามารถถอนออกได้นะวิธีการชวนเนี่ยเราสามารถกดเพื่อเชิญนะครับแล้วก็คัดลอกเป็นเนื้อหามาวางใต้คลิปผมก็ได้หรือว่าจะ แชร์ไปตามกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์กลุ่มสอนหาเงินอะไรต่างๆได้หมดเลยนะหากมีเพื่อนดาวน์โหลดผ่านลิงก์นะครับก็จะมี จำนวนขึ้นมาด้านล่างประมาณนี้นะครับแล้วเราก็มากดเร่งเร่งเร่งเนาะถ้าเกิดมัน ตอนนี้มันเหลืออีก6ครั้งนะครับถ้าเกิดมันครบ6ครั้งเราก็สามารถถอนยอด960บาทได้นะครับแต่ว่าหากไม่ถึงนะครับก็ไม่สามารถถอนได้เนาะก็คือสามารถถอนได้แค่480นั่นเองนะครับ ในส่วนของเงินสีฟ้านะครับตัวนี้ไม่ต้องไปทำภารกิจเพิ่มนะครับก็คือเราสามารถถอนออกได้เลยนะก็คือหากเรามีเยอะก็สามารถถอนออกได้เยอะนะซึ่งวันนี้ผมทำได้ที่258บาทนะครับก็สามารถกดถอนได้นะแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ถอนนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของแอปนี้ส่วนใครที่อยากจะได้เงินเพิ่มเติมนะแนะนำมาทำภารกิจรายวันตรงงานประจำวันทำให้หมดเลยนะครับนี่กดรับซึ่งตัวนี้จะได้ประมาณ10บาทต่อวันเนาะเราก็มาทำมาดูวิดีโอดูโฆษณาตัวนี้ไม่ต้องไปดาวน์โหลดเกมหรือแอปพลิเคชันนะวิธีการทำให้ผ่านก็คือดูวิดีโอไปเรื่อยๆนะจนกว่าเขาจะให้เราผ่านนะจะมีเวลานับ5นาทีนะถอยหลังก็ทำให้ครบ2ครั้งนะส่วนตัวนี้นะครับก็รอเวลาเหมือนกันนะไม่ต้องไปกดอะไรเลยเนาะแล้วก็กดออกมาแล้วก็จะเพิ่ม เป็น1ครั้งนะก็ทำให้ครบนะครับในส่วนของงานประจำวันนะก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมพิเศษนะสะสมนะได้160บาทเนาะตัวนี้ใครที่ทำผ่านก็มารับเนาะ แล้วก็การชวนเพื่อนนะใครที่มีรหัสเชิญก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะใต้คลิปวิดีโอนี้ของผมก็จะเป็น 68140448 ก็ฝากด้วยนะส่วนของท่านผู้ชมก็จะแตกต่างกันออกไปนะใครที่มีรหัสเชิญก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นก่อนตอนนี้เลเวล60แล้วนะผมก็ใกล้สามารถ ที่จะใกล้นะครับในสองการถอนได้แล้วใน2เหรียญนะครับซึ่งเล่นแต่ละครั้งจะได้รับเงินเยอะมากหัวใจเราหมดเราสามารถดูโฆษณาเพิ่มเติมได้เล่นต่อไปเรื่อยๆได้ถอนได้เรื่อยๆเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ใครที่ดูคลิปนี้ก็รีบคลิกลิงก์ใต้คลิปมาร่วมเล่นกันได้ในส่วนแอปนี้ยังถอนได้จ่ายปกตินะใครที่ดูคลิปนี้ก็รีบกดลิงก์ใต้คลิปมาร่วมเล่นร่วมดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ